มาถึงเมืองจีนทั้งทีนะครับ ต้องหาอะไรกินที่มันเป็นแบบ นะ เมืองจีนหน่อยนะ ที่เราคุ้นเคย ก็จะมีเนี่ยครับ ร้านเกี๊ยวนะครับ อันนี้เป็นร้านที่ทำเกี๊ยวโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เข้าลองมาชิมดูนะ เห็นร้านเปิดอยู่ ใกล้ๆกับที่พักเรานะครับ ตรงในเมืองฉางซาประเทศจีนนะครับ เราพักอยู่ตรงถนนไท่ผิง นะครับ เดินเที่ยวละแวกนี้อยู่ แล้วก็มาเจอกับร้านนี้เข้านะครับ ก็เลยลองเข้าไปลองดูนะครับว่า จะอร่อยไหมนะครับ ร้านนี้น่าสนใจมากครับ มีเกี๊ยวหลายแบบเลย นี่ที่เห็นนี่ก็เป็นเกี๊ยวหมูนะครับ
โอเคชู
啊，可以啊，谢谢。啊，不用不用，他他不能吃
辣椒，
辣椒。
这个你自己吃就可以了。
ที่เห็นเข่งนี้ก็ราคาประมาณ สิบสอง หยวนนะครับ ที่ร้านนี้ก็จะขายราคา สิบสองถึงสิบห้า หยวนประมาณนี้นะครับ อ่า ก็เลยลองชิมดูนะครับ ก็เวลาเสิร์ฟเขาก็ นี่ครับมาทั้งเข่งนะครับ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม นะครับ ก็จะมีซอสถั่วเหลืองให้ อ่า แล้วก็เติมพริกตามชอบใจนะฮะ
ข้าวเหนียวไทยอะไรสักอย่าง
เท่าไหร่
是什么肉啊？
เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ ถาดเท่าไหร่ ก็ที่เห็นชามนี้ก็ สิบสอง หยวนนะครับ
一起八块，可以吧？
เป็นเกี๊ยวข้าวนะฮะ ทำจากข้าวไทยด้วยนะครับ
看看有没有你们那个风味，
ทำจากข้าวไทยอะไรเงี้ย
有没有你们那里好吃？
ดื่มไหมอ่ะ
泰国弄。
นี่ครับที่ร้านเขาชี้ดูนะครับว่าเนี่ยครับข้าวจากประเทศไทยนะครับ ให้ชมอันนี้ครับไข่ตุ๋น ไม่ใช่ไข่ตุ๋นแต่ว่า ลักษณะเป็นไข่ แล้วเขาตีอยู่ในน้ำข้าวหมาก ที่นึงออกมาหวานๆนี่เราอยู่ในร้าน
有你啊！
ขายเกี๊ยวนะครับที่เมืองฉางซา ประเทศจีนนะ
绑啊，你书房你你的绑那个。
มันหวานๆนะตอนแรกทำมาถ้วยเดียวแล้วผมเอาขอแบ่งมากินนะ
กินแล้วชอบ
คือมันหวานๆตอนแรกนึกว่ามันจะคาวว่ามันใส่ไข่ไงผมก็ไม่กล้ากินแต่ว่าพอกินดูแล้วมันเฮ้ยเหมือนของหวานเลยอ่ะกินแล้วแบบลื่นคอ
啊，莫追！
อร่อยดี
不许走到马路上去了。
ตักให้ดู มันก็จะเป็นเนื้อไข่เลยนะ อันนี้ แต่ว่าน้ำเนี่ยจะเป็นน้ำแบบข้าวหมาก ออกหวานๆด้วยนะครับ